สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับไปรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ เลิกงานมาเช่นเคยครับผม เอานกออกฝึกนะครับแต่วันนี้จะเอาเจ้าบ่อขยะ2นะครับ วันนี้ออกฝึก นะครับซึ่งนกก็ได้ อายุแล้วล่ะนะครับอายุปี2เดือนกับอีก6วัน นะครับวันนี้นะครับ6วันนี้นะครับ ก็เลยจะเอาลองออกไล่เป็นครั้งแรกดูนะครับ ก็ ครั้งแรกก็ปฏิบัติเช่นเคยนะครับเหมือนฝึกนกของผมสูตรของผมก็จะทำเช่นเคย นะครับครั้งแรกครั้งสองไม่ให้เข้า นะครับฟังเสียงอย่างเดียว นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับลุ้นแค่ว่ามันขันหรือเปล่าแค่นั้น พอนะครับสำหรับ ไม้แรกไม้สองที่ ออกฝึก นะครับก็ต้อง รอดูครับหางนี่ไม่เคยยาวครับนกตัวนี้ดิ้นอย่างเดียว นะครับแต่ว่าเวลาคูนี่โอ้ไม่ต้องห่วงครับผม เอาตัวไหนมาเทียบมันคูอย่างเดียวครับนกตัวนี้ นะครับเป็นนกรับแขกนั่นแหละ <laughs> พูดง่ายๆนะครับตัวไหนมาก็ตัวนี้ละคูนะครับเอ้า ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ป่าแล้วกันครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไล่เข้าไปเนี่ยนะกลัวแตกเลยครับนกตัวนี้ นะครับ กลัว ปีกแตก <laughs> ดิ้นนะครับ เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตไล่เข้าไปเนียดก่อนครับ ครับเข้าง่ายมากครับพี่น้อง <laughs> เข้าง่ายเพราะว่ามันดิ้นครับ <laughs> เห็น เปิดกรงก็เห็นบินเข้าเลยครับผมแต่ดูครับถึงกับหอบครับพี่น้องดิ้นนะครับในกรงเมื่อกี้ นะครับ <laughs> ก็เป็นธรรมดาครับสำหรับ ฝึกนกนะครับมีหลายรูปแบบหลายสไตล์ก็เป็นธรรมดาครับ นะคนที่ฝึกนกจะรู้ดีอยู่แล้วนะเพราะว่าการฝึกนกนี่บางตัวมันง่ายบางตัวมันยากดูครับ ถึงกับหอบเลย <laughs> ก็เป็นธรรมดานะครับนะ เอานี่ไปลุ้นกันครับว่า มันจะขันให้ผมหรือเปล่านะครับแต่ว่าจิตใจอยู่บ้านนี่ ดี <laughs> อยู่ป่าออกครั้งแรกจะเป็นยังไงนะครับ รอลุ้นว่าจะมีอะไรแตกบ้างครับผม <laughs> วันนี้นะครับรอชมครับพี่น้องครับก็มาถึงนะครับป่านะครับที่เรียบร้อยแล้ว นะครับชวน อาจารย์ใหญ่มาด้วยครับวันนี้นะครับผมนะครับกำลัง เอาใบไม้อยู่นะครับ เอาคู่แข่งมาเลยครับเชิญใหญ่ว่าเอาคู่แข่งมานะครับแต่คู่แข่งนี่มัน ไปไกลแล้วครับตอนนี้เขาได้เฉลยหนึ่งตัวแล้ว <laughs> ตัวเองก็เพิ่งมา ออกฝึกไม้แรกนะครับซึ่งไม่ทันแล้วครับเจ้าขันนะครับเจ้าขันของอาจารย์ใหญ่เรานะครับ นู่นนะครับโอ้ ฮะ <laughs> เซียนบอกว่าอย่าเรียกอาจารย์อายคนว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> อ้าวก็ระดับอาจารย์ไง ได้นก 3-4 วันต่อกันเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
โอ้ยนานี่นกมันคือ
<laughs> ครับโอ้ต้นมะขามพี่น้องครับเซียนได้ขึ้นไปไหมนี่ได้ขึ้นไปแต่งกิ่งไหมนี่ ฮะ
สงสัยสิแม่นไผเปีแจ้งไว้ให้แล้ว
<laughs> โอ้ตัดไว้อย่างงามเลยนะครับผม นั่นนะโอ้ยวางคอนไปเนี่ยได้ สวยงามเลย นะครับ นี่แหละมานะเอาใช่ไหมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหพามาที่ไหนนี่ <laughs> โอ้ไปที่ไหนก็คนเนาะเซียนเนาะ
ครับ
คนลงนาแล้วครับ ตอนนี้นะคนลงเกี่ยวข้าวเต็มเลยพี่น้อง ครับ ก็เลยเอาแถวไหนก็เอาเพราะว่าผมฝึกนกตอนนี้ ไม่รีบนะเพราะว่าอย่างนี้ก็ถือว่าฝึกแล้วนี่พาเขามาขี่รถขี่ลาเนี่ยนะครับ มา อย่างเงี้ยก็ถือว่า
ของผมเหลือแต่สิพาขึ้นเครื่องเท่านั้นแหละบัด
<laughs>
โอ้คนก็สิเป็นลมพวกคน
เอาไปไงเห็นว่าไปอะไรนะไปไอ้ อ้อยเหรอ
ไปป่วยครับ
ปลูกอ้อยครับวันนี้เอา
โอ้ยสมเมื่อยเป็นตาไตเสียบุ
ก็ธรรมดาละนะครับ
เฮ้ยมันก็ดิ้นนะวะ
<laughs>
โอ้ยบักบ้านนอกเอ้ย
เอาผมเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับฟังพเนียดก่อนนะครับแล้วว่ายังไงครับดิ้นถูกทับถูกทับอยู่ครับตอนนี้นะ สายดิ้นอยู่แล้วครับนกตัวนี้นะครับ
มึงยาเด้อมึงยาเด้อ
แต่ต้องดูว่าที่ต้นมันจะเป็นยังไง <laughs> มันจะสมกับดิ้นไหม น้องครับผมโอ้ดิ้นครับ ครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องดิ้น <laughs> ปล่อยเลยครับผม แต่ว่าผมดูแล้วอาการแล้วคือดิ้นไม่มุดนะครับ ถ้าดิ้นไม่มุดนี่อาจจะแค่ปีกนะครับปีกสองฝั่งแตกเท่านั้นแหละนะครับ ถ้าดิ้นแบบชนกรงมุดนี่ชน กรงพะเนียดนี่อาจจะแตกนะ อันนี้ไม่เป็นไรครับ ผมปล่อยให้ดิ้นไปเลย นะครับ ไม่มาอย่างนี้มันก็ไม่รู้นะครับ เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตครับผมพรางพะเนียดก่อนนะครับทำเหมือนนกต่อทุกอย่างเลยนะครับ มาพรางที่ป่านะครับ อันนี้แล้วแต่สูตรนะครับ บางคนก็พรางมาจากบ้านนั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสูตรผมนี่คือ มาพรางที่ป่าครับ นกผมต้องมาพรางที่ป่าทุกตัว ครับเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตพรางพะเนียดใส่นะครับ นกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เอาหน่อยครับต้นยูคาต้น เนี่ยครับต้นพุ่มๆเนี่ยนะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีต้นใสเลยพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นมดนะครับ ต้นสวยๆต้นสะเดาอย่างเงี้ย นะครับ เป็นมดก็เลยต้อง เอายังไงก็เอาก่อนนะครับให้ขึ้นให้อะไรก่อนนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่นกนะทีนี้นะครับ ปัจจัยหลายๆอย่างที่จะทำให้นก ฝึกเรานั้นขันนะครับ ปัจจัยอันแรกก็คือนกป่าด้วยนะครับ นกป่าจะต้องมีนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่าสักแอะเลย นะครับ ไม่รู้ว่าจะขันหรือเปล่านะครับ ที่สองก็นก ต่อเรานี่ตั้งตัวได้เร็วได้ช้าได้เร็วนั่นแหละครับ ถ้าตัวไหนมัน ตั้งตัวได้เร็ว บางทีมันไม่มีนกป่ามันก็ขัน นะครับ แต่บางทีมันดิ้นเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยดิ้นนะครับ เจ้าบกขยะซองนี่ดิ้น นะครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งตัวได้ช้าได้เร็วขนาดไหน แล้วก็เวลาด้วยครับมาค่ำ ยังไงเดี๋ยวรอดูครับเผื่อมันขันนะครับ ครับพี่น้องก็ เรียกเลยครับผมเจ้าขยะสอง นะครับเห็นนกป่าบินผ่านนะครับ นี่ครับเรียกอยู่นี่ครับ นี่ครับเรียกอยู่ครับ โอ้ไม่ขันโยนเลยครับผมเรียกเลยนะครับ อาจจะอยู่ไกลนิดนึงครับพี่น้อง <laughs> ครับใช้ได้ครับใช้ได้ ครับนกป่าเสียงเล็กครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ขันโยน ใส่กันอยู่นะครับ โอเคครับผม ใจเย็นครับ <laughs> ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ผ่านแล้วนะครับผม เรียกแล้วก็ขันนะครับ น้องครับนก ป่าเสียงเล็กครับผมบินมาครับ โอ้โหเจ้าขยะสองคูใหญ่เลยครับ เนี่ยครับมันบินมาต้นยูคาต้นเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหเจ้าขยะสองอัดแล้วครับตอนนี้ ครับขึ้นไปปลายแล้วพี่น้องนกป่า อย่างนี้ไม่ไล่ออกครับอย่างนี้ ครับโอ้โห ผ่านครับวันนี้ครบรถ <laughs> ขันเรียกกู นี่ครับเรียกอยู่ครับ เนี่ยครับ จะได้ยินเบาๆนะพี่น้องไกลจริงๆครับ นา2 ไร่ครับ <laughs> อ้าว นกป่ายังไม่เถียงนะครับ ตอนแรกมาเถียงอยู่แล้วก็บินขึ้นยอด โอ้โหเรียกยาวๆครับผมเจ้าขยะสอง เป็นไงเซียน คู่แข่งเจ้าขัน ออกวันแรกเป็นไงพอใช้ได้ไหม
ใส่ได้อยู่ครับขันมันไป
ฮะ
ใส่ได้อยู่ขันมันไปให้
<laughs> ครบนะครับวันนี้ ขันเรียกครู นะครับ ก็ถือว่าออกครั้งแรกก็ประทับใจนะครับขอให้มันขันก็พอใจแล้ว
งานอยู่ครับ ของผมไปเที่ยวแรกนี่โบ้ย มัน2 ชั่วโมงนี่แหละ
ใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าขันเร็วเพราะว่ามันมีนกบินผ่านนะครับเพราะว่าใส่ตรง ทางนกมันมาลงมากินพอดี
อันของผมก็คือกันนกบินพันเหียกขึ้นคันนกบินพันเนี่ยคือสิแม่นคำมับละมัน
<laughs> เอายังไงเดี๋ยวจะเอานก ฝึกลงก่อนนะเซียนนะ
ก็ต้องเอาลงก่อนแหละครับไปรถนี่เพราะมันติดแต่เบื้องรถขนสิแตกฟูๆลงมาถึงเครื่อง
<laughs> ตอนเอาลงเนี่ยนะครับผมพี่น้องทีนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับผม ยิ่งตัวนี้มันดิ้นอยู่แล้วนี่ก็คือแบบ ปีกต้องมีแตกแล้วผมว่านี่แหละจะไม่แตกช่วงตอนเอาลงนี่แหละ
น่าสิห้องอูกอูกพร้อมพุ่นแล้วโอ้ยยอมยอมยอม
<laughs> ครับผมเอาอนุญาตนะครับขออนุญาตไปเอานกลงก่อนนะครับตอนนี้ก็ 5:10 น.แล้วเซียนจะรอแต่ 5:30 เหรอ
บ่แล้วอาจารย์มาผมก็ขี่รถไปเอาก็ไปเอาเลยแหละ
ฮะ โอเคเนาะเอารอสักหน่อยถ้างั้นครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงก่อน เซียนเม็ดนะครับผมเซียนเม็ดก็รอนู่นแหละครับผม 5:30 นั่นแหละนะครับ นี่ก็ใส่ถือว่า ถ้าเป็นนกต่อก็ใส่ได้นะคอนแบบนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับ แต่ว่าผมใส่สูงเพื่อ กลัวกระปูดครับผมเพราะว่ามันอยู่ ติดกับ ป่าอ้อยเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้นกป่ามานะครับต้นนี้แหละนะครับ เจ้าขยะสองก็เลยคูใส่นะครับอยู่ประมาณตรงนี้นะครับจากนั้นก็บินขึ้นยอดเลยครับผม โอ้ดินครับ นะครับใส่ ก็อันตรายอยู่ครับผมตอนเย็นๆนี่นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ป่าอ้อย ครับนู่นครับดิน <laughs> เอา ดิ้นเลยนะครับเอาให้แตกไปเลย <laughs> โอเคครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวลงก่อนครับเดี๋ยวมันจะช้ำไปกว่านี้ครับครับก็มาดูครับตัวต้น <laughs> หน้าไม่แตกนะครับ <laughs> จมูกไม่แตกหัวไม่แตก นะครับปีก็อาจจะมีอยู่ครับผม อาจจะมีอยู่ครับแต่ดิ้น นะครับดิ้นแบบนี้ก็เป็นธรรมดา นะครับถือว่าดิ้นนะตั้งแต่ผมฝึกมา นกตัวนี้นะครับดิ้น ผมฝึกมา 2-3 ตัวที่ผ่านมาไม่ดิ้นขนาดนี้นะครับ แต่ว่านกตัวนี้จะมีนิสัยดิ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าขยะสองนี่จะ ดิ้นแต่ว่าขันนะครับ ก็ถือว่าครบครับวันนี้นะครับขันเรียกครูครบเลย นะครับนกป่ามาบินผ่านก็ มีเรียกนะครับก็ถือว่าโอเค นะครับนกใหม่ถือว่าถ้าเห็นนกป่าบินผ่านนี่ถ้าเรียกนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเรียกให้ นกป่านั้นกลับมานั่นเองนะครับ แต่ถ้า นกป่าบินผ่านอย่างเงี้ยขันโยนอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าเรียกปุ๊บนี่แสดงว่าสัญญาณมาดี นะครับนกตัวนี้ นะครับโอเคละนะครับต้องรอดูผลงานต่อไปครับพี่น้อง นะไม้แรกก็ พอได้ลุ้นอยู่ครับ <laughs> ขออนุญาตเก็บนกครับผม สรุปคลิปนะครับมาแล้วครับเซียนใหญ่เรา เป็นไงเซียน มีนกป่าไหม
นกป่าก็จะไปตายเสียหมด
<laughs> ของผมก็ยังดีมีเสียงเล็กเนาะมาขันโยนล่อเจ้าขยะสองผมก็โอเคแถมบินเข้าอยู่ครับแต่ว่า อยู่คนละต้น นะครับ ก็มาใกล้ๆบ้านนี่นะครับผมนะออกมาไม่ไกลมากวันนี้ ก็ถือว่าประทับใจนะครับประทับใจแล้วล่ะสำหรับผมนะครับส่วนเซเมนนั้นประทับใจตั้งนานแล้วนะครับนก ได้เฉลยนะครับแล้วนะครับ ผมก็ต้อง รอต่อไปนะครับนู่นแหละครั้งที่3ครั้งที่4ทีนี้ นะจะปล่อยให้ ลุยเลยทีนี้นะครับก็เอาไว้วันนี้เนาะเซียนเนาะเดี๋ยวค่อยมา ไล่ใหม่นะครับพี่น้องครับใจเย็นๆนะครับการ ฝึกนกนะถามเซียนเม็ดเป็นไงการฝึกนกยากไหมเซียน
โอ้
ฮะ
ทรมานครับ ช่วยสิเปลี่ยนช่วยสิขัน
กด อันนี้ถ้ามาขนาดนี้คือครั้งแรกนี้ก็ถือว่าเป็นไงเซียนถ้าเกิด
ใครอยู่ครั้งแรกมันขันให้เร็วบัดนี้
แต่บางตัวเป็นไงทีนี้ของเซียนที่ฝึก
เบิ่งรถบักแค่3 ปี
<laughs>
เสียงเด้กัน
กว่าจะเก่งกว่าจะนั่นเนาะ
ฝึกจนบ่มีผู้ใดบายจนเอาไปให้ผู้ใดนี่บอกผู้ใดเอาไปใส่เขาว่าอุ้ย เอาไปหยังคือยังแบบว่า โอ้ยขี้เดียดแท้นี่ไหม
พอปีที่3ทีนี้จะเริ่มจับเฉลยทีนี้
ครับ
นะครับนั่นแหละนะครับก็ ใจเย็นนะครับการฝึกนกใจเย็นที่สุดนะครับถ้าใจร้อนนี่มันจะเสียของดีนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับฝากมือใหม่เซียนใหม่นะครับบางคนบอกว่า ซื้อนกมา 4-5 เดือนแล้วเซียน ยังไม่ได้นกเลยนะเป็นธรรมดาเนาะ
ครับผม3 ปีแล้วครับยังไง ยังได้กัน
<laughs> นะครับมันก็เป็นธรรมดาครับเพราะเดี๋ยวมันก็จะถึงเวลาของมันนั่นแหละเนาะมันนกมันเดี๋ยวมันรู้มันอะไรแล้วมันก็เก่งแล้วมันก็จะขึ้นเองดึงเองเรียกเองอยู่ที่ว่าเราฝึกยังไงเนาะฝึกให้มันรู้ยังไงนั่นเองนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์ใหญ่ครับผมอาจารย์เม็ดครับ
โอ้ยอายคน
สวัสดีครับผม